สวัสดีครับพอดซ่าดีไวนะครับ วันนี้จะพามาล้างแอร์เคลื่อนที่นะครับ หลังจากที่ใช้งานมาสามเดือนนะครับ ดูสภาพนะครับ ข้างบนมันมีแผ่นฟิลเตอร์นะครับ ทำให้ฝุ่นไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเกาะเยอะครับ นี่ครับสภาพแอร์ที่ใช้งานมาสามเดือนนะครับ ดูด้านล่างครับ ฝุ่นเกาะเต็มนะครับมากเลย แอร์ไม่เย็นนะครับ เวลาใช้งานแอร์เริ่มผิดปกติ ข้างล่างมันไม่มีแผ่นฟิลเตอร์กรองเหมือนข้างด้านบนนะครับ อันนี้เราสามารถถอดไปทำความสะอาดได้ทุกอาทิตย์ ฝุ่นด้านบนเลยไม่เยอะครับ แต่ด้านล่างฝุ่นเต็มเลยครับ ไม่มีแผ่นฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็ถอดไม่ได้ นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาล้างแอร์แบบไม่ต้องถอดนะครับ ทดลองดูครับว่าฝุ่นจะออกหรือไม่ครับ ถ้าไม่ได้ผลนะครับ คลิปต่อไปก็จะพารื้อละ ล้างแอร์แบบถอดนะครับ วันนี้ล้างแอร์แบบไม่ต้องต้องถอด ครับสำหรับอุปกรณ์ล้างแอร์เคลื่อนที่วันนี้นะครับ ล้างแอร์แบบไม่ถอดนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็นี่ครับน้ำยาล้างแอร์แบบโฟมนะครับ ขวดละหกสิบเก้าบาทครับหาซื้อได้ร้านมิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะครับ นี่ครับ พอดีมันเหลือใช้จากการล้างแอร์รถยนต์ครับเลยลองมาทดลอง ล้างแอร์เคลื่อนที่ดูครับ ตอนนี้ฝุ่นมันเยอะมากครับ หลังจากที่ใช้งานมาสามเดือนนะครับ ถ้าล้างไม่ออกยังไงก็ต้องถอดรื้อครับ เดี๋ยววันนี้จะพามา ล้างแบบไม่ถอดรื้อครับ แอร์ตอนนี้เริ่มไม่เย็นนะครับ เพราะฝุ่นหนามากครับ ในห้องมันมีเด็กครับ ฝุ่นแป้งฝุ่นอะไรมันเลยหนาเยอะมากครับ ดูดูด้านใน ถ้าใครถอดรื้อได้ก็ถอดไปเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาถอดรื้อแอร์นะครับ แบบถอดรื้อ อีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้พาล้างแบบ ไม่ถอดรื้อก่อนนะครับ ว่ามันจะได้ผลยังไงนะครับ นี่ครับ สเปรย์ล้างแอร์แบบโฟมนะครับ โอเคครับ เริ่มไปใช้งานเลยครับ ถ้าใครมีลมมีอะไรนะครับ แนะนำให้เป่าฝุ่นพวกนี้ออกก่อนนะครับ อย่าเพิ่งฉีดน้ำนะครับ นี่ครับ ดูสภาพฝุ่นครับ ก่อนใช้งานก็เขย่ากระป๋องก่อนนะครับ เขย่าเสร็จแล้วเราก็ฉีดไปตรง นี่ครับ แผงรังผึ้งเลยครับ แผงคอยเย็นก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหม เสร็จแล้วก็ ให้แกะตัวนี้ออกครับ ตัวปล่อยน้ำทิ้งนะครับ แกะทั้งนะครับมีน้ำไหลออกมาทั้งด้านล่าง แล้วก็แกะออกทั้งด้านล่างด้านบนเลยครับ เสร็จแล้วก็ฉีดตรงคอยร้อนเหมือนกันครับ มันไม่เข้านะครับพยายามฉีดเข้าไปข้างในครับ ดูนะครับ รุ่นนี้เขาจะให้สายยางมานะครับให้เราฉีดข้างใน นี่แบบนี้ เข้าด้านในแน่นอนครับ ครับหลังจากที่เราฉีดตรงคอยเย็นคอยร้อนเสร็จแล้วครับ ก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับค่อยมาฉีดน้ำล้างออกครับ โอเคนะครับทิ้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูใหม่ครับ ครับ ต่างจากเดิมมากครับ สะอาดอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ดูข้างล่างครับ ฝุ่นหลุดหมดเลย ก่อนหน้านี้เกาะกันเป็นแผ่นเลยครับ นะครับ ตัวโฟมนะครับ จะดันฝุ่นออกมาหาเรานะครับ ดันออกข้างนอกแล้วไหลลงข้างล่างนะครับ นี่ครับ จะไหลลงมาท่อตามท่อน้ำทิ้งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมหลังจากที่เราทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วครับ ตอนนี้ก็ใช้น้ำเปล่าล้างออกครับ ผมจะใช้ฝักบัวฉีดนะครับ นี่ครับ ดูครับ ดูฝุ่นครับหลุดออกหมดเลยครับ ค่อยๆฉีดนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำแรงครับ อย่าตัวรังผึ้งจะเสียหายได้ครับ นะครับ นะครับ สะอาดจากเดิมมากครับ ทำได้ง่ายๆครับ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายครับ ไม่ต้องไปจ้างช่างนะครับ อันไหนที่เราพอทำได้เราก็ทำนะครับ นี่ครับ ข้างล่างก็ฉีดไปเลยครับ ฉีดไล่ไป ไล่จากบนลงล่างครับ การล้างแบบนี้นะครับ ก็ ควรล้างเดือนละครั้งนะครับ หรือไม่ก็สามเดือนละครั้งนะครับ แล้วแต่ ที่เราสะดวกนะครับ ส่วนที่เราจะถอดหรือล้างแอร์นะครับ ปีหนึ่งควรถอดล้างสักครั้งนะครับ อันนี้ล้างแบบชั่วคราวนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ เย็นเหมือนกันนะครับ ถ้าฝุ่นมันเยอะก็ล้างครับ ไม่ต้องปล่อยไว้นานครับ อันนี้ผมแค่สามเดือนครับ ฝุ่นยังหนาขนาดนี้เลย ที่เราฉีดเข้าไปนะครับ น้ำก็จะไหลออกตามท่อนะ ไปดูความสะอาดด้านในครับ เห็นไหมครับ ฝุ่นหลุดหมดแล้วครับ จากก่อนหน้านี้นะครับ ที่ฝุ่นแบบหนามากครับ หนาเป็นแผ่นเกาะ อันนี้หลุดออกหมดแล้วครับ นี่ครับสะอาดเลย นี่ครับ กระป๋องแค่หกสิบเก้าบาทครับ แล้วก็สามารถทำเองได้ง่ายๆครับ ถ้าเราไปหาช่างนะครับ ห้าหกร้อยนะครับ ค่าถอดหรือค่าล้างอะไรนะครับ เสียเวลาเราด้วยครับ อันนี้ใช้วันหยุดให้เกิดประโยชน์ครับ หลังจากนั้นก็ตั้งทิ้งไว้สักพักนะครับ ถ้ามีไดร์เป่าผมก็เป่าให้แห้งก่อนครับ อย่าเพิ่งไปเสียบใช้งานนะครับ ควรปล่อยทิ้งอย่างนี้ไว้สัก สองสามชั่วโมงก่อนนะครับ ให้มันแห้งก่อนนะครับ เพราะเราไม่มีตัว ฉีดไล่ลมนะครับ ไม่มีปั๊มลมฉีดไล่น้ำนะครับ ถ้าควรปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้สักสองชั่วโมงขึ้นครับ ใครมีไดร์เป่าผมก็ไดร์เป่านะครับ ดูกันชัดครับ หลังจากที่เรานี่ครับฉีดน้ำแล้ว แล้วนะครับ นะครับ ก่อนหน้านี้จะเห็นได้ชัดว่ามีฝุ่นเกาะเต็มนะครับ ตัวนี้จะมองเห็นรังผึ้งแล้วครับ แผงระบายความร้อนด้านล่างนะครับ ก็ดีกว่าเดิมเยอะนะครับ แนะนำเลยครับ หกสิบเก้าบาทครับ สามารถทำเองได้นะครับ ตรงนี้พัดลมนะครับ ไม่ได้ถอดล้างนะครับ ถ้าเรารื้อค่อยล้างนะครับ ช่องนี้อย่าเพิ่งฉีดน้ำเข้าไปนะครับ นี่ครับ ลองฉีดนะครับ หลังจากนี้นะครับ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ค่อยเสียบปลั๊กใช้งานนะครับ อย่าเพิ่งไปรีบร้อนเสียบนะครับ เพราะว่า เราไม่มีตัว ไล่ลมไล่น้ำออกนะครับ ก็ปล่อยให้มันไหลตามธรรมชาติครับ ฉีดนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อท่านผู้ใช้งานและท่านผู้ชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์ได้ก็ยิ่งดีนะครับ แชร์เป็นความรู้ให้คนอื่นได้รับรู้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับ